โอพัทยา โอพัทยาไทยแลนด์ โอพัทยา โอพัทยาไทยแลนด์ It's time to dance, it's time to sing and dance. Sing along and sing around, my friend. Sing along and sing around, my friend. Drink some champagne and then come out to dance. The sun, the sand, the sea, the sea, the sand, the sun. Come out and have some fun. Let's dance and sing along. Don't be so shy, don't be so shy, my friend. Don't be so shy, don't be so shy, my friend. Drink wine, champagne, or whiskey, Mako. Europe, Asia, Australia, America. Europe, Asia, Australia, America. Come near, come far, come out to dance and sing along. Come and find happy time in Thailand. Place where life is slow and easy. People here are gentle and kind.
With the smile that charming and friendly. Come enjoy famous beaches of Thailand at Phuket, Cha-am and Pattaya. Come enjoy the sun and the sea. It's sunny and warm all year round. Come and see old cities of Thailand. สุโขทัยเชียงใหม่อยุธยา Palaces of gold days, they unique and precious to the world. Welcome to Thailand. Welcome to the land of fun. Welcome to Thailand. Welcome to the land of smile.
น้องๆโรงเรียนเมืองพัทยาแปดนะครับ มีท่านสมาชิก ครับมอบรางวัลให้กับน้องๆด้วยนะครับก็ได้ ชมไปแล้วนะครับชุดที่หนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็นการแสดงชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองนะครับชื่อว่าเทิดไทย องค์ราชันนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงครับ
อักขระศิลปินกรองศาสตร์กรองศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล ตราฝากฟ้า ครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นลอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย
สุวรรณภูมิผืนนี้ ร่มเย็นเป็นสุขมาช้านาน ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว นับได้ว่าเป็นโชคดีของพวกเราที่ได้เกิดเป็นคนไทย ที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทย ที่ได้อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระมหากษัตริย์ที่บรรพบุรุษมีความเชื่อความศรัทธาว่า คือเทวดา คือสมมุติเทพ คือเทพเจ้าองค์นารายณ์ที่ทรงอวตารจุติลงมาเพื่อช่วยเหลือมนุษยโลก ในหลวง คือพระมหากษัตริย์ที่ตรากตรำงานมากที่สุดในโลก ในหลวง ผู้ทรงห่วงใยประชาราษฎร์ทุกหย่อมหญ้า ในหลวง ผู้ไม่ยอมทอดทิ้งปวงชนชาวไทยในยามทุกข์ยาก และในหลวงเปรียบดั่งแสงสว่างนำทางชีวิตให้เกิดสุข
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญเหมือนอยู่บ้านเราชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรืองโบราณสถานส่งน้ำประเทือง
รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่องน้ำประเทืองเกียรติไทยกระจายไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง สามส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
ครับก็ได้ ชมการแสดงสวยงามนะครับจากโรงเรียนเมืองพัทยาแปดนะครับจากน้องๆ นักแสดงนะครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ ครับเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะครับต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับว่าการแสดงครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดผู้ฝึกสอนครับท่านอาจารย์สิริชัยชัยนาคนะครับท่านอาจารย์พัสมนธรรมรักขิตนะครับและก็ท่านอาจารย์ปราณีพระจันทร์นะครับสามท่านก็เป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนการ แสดงทั้งสองชุดในวันนี้ครับและในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานสภาพัฒนาการเมืองครับ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับตัวแทนของโรงเรียนครับขอเชิญอาจารย์สายใจคงเจริญครับท่านรองผู้อำนวยการครับได้เกียรติมอบ รับมอบรางวัลจากท่านประธานครับเชิญด้านหน้าเลยครับ ครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ด้วยครับครับ ก็โอกาสหน้านะครับเราคงได้มีโอกาสได้มา ชมการแสดงหรือดูการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเชิญน้องๆนักแสดงครับได้ให้เกียรติถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานครับเชิญครับเชิญครับเชิญด้านหน้าครับ เชิญเลยครับ เชิญครับ ทั้งสองชุดเลยครับ ครับ จะได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่งทางสภาพัฒนาการเมืองได้มีโอกาสมาที่เมืองพัทยานะครับได้มาร่วมกิจกรรม ดีๆกับน้องๆนะครับ ครับนี่แหละครับเยาวชนของชาติครับ สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของไทยเราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้นะครับ ครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับขออีกชุดหนึ่งครับท่านประธานครับ <laughs> อีกชุดหนึ่งครับ ครับยิ่งใหญ่อลังการครับดูชุดน้องๆแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาลำให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็คือผลงานจากโรงเรียน เมืองพัทยาแปดพัทยานุกูลนะครับ ครับ โอเคครับครับกราบขอบคุณท่าน ประธานสภาพัฒนาการเมืองเป็นอย่างสูงครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับจากโรงเรียนเมืองพัทยาแปดนะครับที่มาให้โอกาสกับพี่น้องที่มาจากหลายๆจังหวัดในวันนี้นะครับได้ชมการแสดงนะครับ ครับในช่วงต่อไปก็จะเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลนะครับ ของสภาพัฒนาการเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านพลตรีหญิงอุศนีเกษมสันต์นะครับในฐานะอนุกรรมการจัดงานวันสถาปนาสภาพัฒนาการเมืองครบรอบหกปีนะครับได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานครับขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านประธานสภาพัฒนาการเมือง ดิฉันขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลของสภาพัฒนาการเมืองเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภาพัฒนาการเมืองครบรอบหกปีในวันนี้ ก่อนอื่น ดิฉันขอรายงานความเป็นมาเกี่ยวกับรางวัลประเภทต่างๆเพื่อท่านประธานจะได้รับทราบพอเป็นสังเขปดังนี้ จากการที่สภาพัฒนาการเมือง ได้รับการจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยวัตถุด้วยวัตถุประสงค์สามประการเพื่อ พัฒนาการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็งในทางการเมืองนั้น ในการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวข้างต้น สภาพัฒนาการเมืองได้กำหนดวิธีการดำเนินงานในหลายรูปแบบ ซึ่งวิธีการหนึ่งคือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆในการพัฒนาการเมือง พร้อมกันนั้นก็ได้จัดให้มีการประกาศยกย่องบุคคลผู้ประกอบคุณงามความดีจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมสืบไป โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ สภาพัฒนาการเมือง ได้จัดกิจกรรมซึ่งมีการมอบรางวัลในโอกาสที่สถาปนา สภาพัฒนาการเมืองมาครบรอบ หก ปี มีรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัลประกวดภาพยนตร์สั้นระดับอุดมศึกษา ดำเนินการโดยคณะกรรมการสื่อสารสาธารณะที่เป็นอิสระ มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในการ